อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่เราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและนั่งลงสงบจิตสงบใจที่จะ รับฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวันและฟังในข้อพระคำที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังก่อนที่เราจะฟังขอให้ทุกคนได้คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลังรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์พระองค์ทรงตรัสว่าจงเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตโดยให้เราเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงเราอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของความเป็นมนุษย์ของเจ้าและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตวิญญาณของเจ้าในที่ลึกนี่เองที่ สันติสุขของเราจะครอบครองอยู่เสมอเจ้าไม่อาจพบสันติสุขที่คงทนถาวรได้ในโลก รอบตัวเจ้าหรือความสัมพันธ์ของมนุษย์โลกนี้เปลี่ยนแปลงอย่างเสมอและกำลังมุ่งไปสู่ความเสื่อมสลายในที่สุดแต่ภายในจิตใจของเจ้ายังมีเหมืองทองแห่งสันติสุขซึ่งรอคอยวันที่เจ้าจะขุดเจอจงใช้เวลาขุดให้ลึกลงไปในความมั่งคั่ง แห่งการสถิตอยู่ด้วยของเราเราอยากให้ชีวิตของเจ้าได้รับการเติมเต็มด้วยความรักนิรันดร์ที่เราจัดเตรียมไว้ให้แก่เจ้าและอยู่ในเจ้าแล้วเราคือพระคริสต์ผู้สถิตอยู่ในเจ้าอันเป็นความหวังแห่งศักดิ์ศรีอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำโคโลสีบทที่3ข้อ15และจงให้สันติสุขของพระคริสต์นำพาจิตใจของท่านทั้งหลายพระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นกายเดียวกันก็เพื่อสันติสุขนี้และจงมีใจขอบพระคุณ โคโลสีบทที่1ข้อ27พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขารู้ว่า ความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไรในหมู่คนต่างชาติ นั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่านอันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี เอเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ได้มีต่อลูกทุกคนตลอดมาลูกได้ประสบความสุขความสำเร็จตลอดมาลูกขอบพระคุณพระองค์พระองค์ทรงตรัสว่าเราอยากให้ชีวิตของเจ้าได้รับการเติมเต็มด้วยความรักนิรันดร์ที่เราจะจัดเตรียมไว้ให้แก่เจ้าและอยู่ในเจ้าแล้วเราคือพระคริสต์ผู้สถิตอยู่ในเจ้าอันเป็นความหวังแห่งศักดิ์ศรีอาเมนพระบิดาไม่ได้ทรงทอดทิ้งพระบิดาทรงสถิตอยู่กับพวกเราทุกคนข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ขอให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยพระองค์ทรงสถิตอยู่กับลูกทุกคนตลอดเวลาพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์พี่น้องคะขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกัน ที่จะทูลทุกสิ่งทุกอย่างขอให้พระองค์ได้ทรงโปรดเมตตามนุษย์และทุกประเทศทั่วโลกที่ได้รับภัยพิบัติจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยอัคคีภัยวาตภัยภัยจากอุบัติเหตุภัยจากการสู้รบสงครามภัยจากโรคร้ายโรคระบาดต่างๆและภัยจากสโนว์ที่กำลังตกอยู่ในขณะนี้ทำให้อากาศหนาวเย็นขอพระองค์ทรงเมตตา ปกป้องคุ้มครองผู้ที่ไปทำงานให้เดินทางทั้งไปและกลับอย่างปลอดภัยที่จะไม่มีอุปสรรคและปัญหาใดๆพระองค์เจ้าข้าลูกขอฝากประเทศไทยไว้กับพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศไทย ให้พ้นจากวิกฤตร้ายๆขอให้ประเทศไทยเป็นเมืองแห่งสันติสุขที่พระองค์ทรงสร้างให้เป็นสถานที่พักผ่อนเป็นที่ท่องเที่ยวของ ทุกประเทศทั่วโลกที่จะมาเยี่ยมเยียนขอให้สิ่งร้ายๆจงหลุดไปจากประเทศไทยขอให้คนไทยทุกคนที่จะพร้อมใจกันที่จะ เชื่อมั่นในพระองค์และเดินตามทางของพระองค์เขาจะได้รอดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้ประเทศอิสราเอลหลุดพ้นจากภัยจากสงครามที่มันจะไม่ลุกลามขึ้นมาอีกขอให้ ประเทศอิสราเอลได้รับ การสนับสนุนจากทุกประเทศทั่วโลกที่จะฟื้นฟูประเทศเขาให้กลับคืนสู่สภาพเดิมพระองค์เจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับประเทศสหรัฐอเมริกาที่พระองค์จะทรงนำพาให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศ ที่มีสันติสุขขอพระองค์ทรงนำพาสถิตอยู่กับประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะนำประเทศชาติให้ไปสู่ความสงบสุขที่จะไม่มีอุปสรรคและปัญหาใดๆขอให้ เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์จะส่งเขาว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำด้วยเถิดลูกขอฝากทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ลูกทุกคนประสบความสุขความสำเร็จในสิ่งที่ทูลต่อพระองค์ พระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือตอบแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจ จิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตา รับเครื่อง สักการะบูชาที่ลูกทุกคนนำมาถวายด้วยเถิดและลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จมา พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนทูลขอลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ